สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนัง Dear John เรื่องราวของหน่วยรบพิเศษมาทำงานเป็นคนทำบ้านสุดธรรมดา พร้อมตกหลุมรักสาวสวยคนหนึ่ง บทสรุปเรื่องราวจะเป็นยังไง ก่อนชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย เล่น Cabal พี ซี ได้แล้ววันนี้ สัมผัสความคลาสสิกแบบ original ใน Cabal Ultimate Combo บนคอมของคุณ ระบบครบ ลง dungeon ก็สนุก บูใน Nation War ก็มันหยด สมัครเล่นเกมผ่านลิงก์ด้านล่างสำหรับแฟนช่อง MangoMan เนี่ยกรอกโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอ รับไอเทมฟรีมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาททันที โหลดเลย ฉากแรกของหนังเป็นช่วงวินาทีชีวิต และความตายของนายทหารหนุ่ม จอห์นไทรีพระเอกของเรื่อง เขาโดนศัตรูลอบยิงแบบไม่ทันตั้งตัวครับ สิ่งแรกที่เข้ามาในความคิดเป็นภาพอดีตวัยเด็ก เมื่อพ่อพาเขาไปเที่ยวที่โรงกษาปณ์และจอห์นได้เรียนรู้ว่าบางครั้งในกระบวนการผลิตเหรียญมันก็มีข้อผิดพลาดทำให้บางเหรียญเนี่ยใช้การไม่ได้ และตอนนี้เขารู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ต่างจากเหรียญเหล่านั้น เขามีรูกระสุนสองนัดในตัว กลายเป็นคนมีตำหนิและจะถูกคัดทิ้งในไม่ช้าทว่านอกจากเหรียญภาพสุดท้ายที่เขานึกถึงก่อนหมดสติ มันคือใบหน้าของเธอ ผู้หญิงที่เขารักมากที่สุด ย้อนเวลากลับไปในปี สองพันหนึ่ง ครับ จอห์นใช้เวลาช่วงพักร้อน กลับมาพักผ่อนที่เมืองบ้านเกิด เขาเล่นเซิร์ฟที่ชายหาด จากนั้นก็แวะมาชมวิวเงียบๆคนเดียว ตอนนี้เองที่เขาสะดุดตาเข้ากับสาวสวยคนหนึ่ง เธอชื่อว่าสวรรณาหญิงสาวมากับกลุ่มเพื่อนที่มหาลัย และบังเอิญว่าชายชื่อแรนดี้เนี่ยทำกระเป๋าของเธอตกน้ำ แรนดี้กำลังจะวิ่งลงไปเก็บให้ แต่จอห์นที่เห็นว่าน้ำตื้นแค่นี้ จึงกระโดดลงไปเก็บให้ซะก่อน ตัดหน้าแรนดี้ไปอีกต่างหาก สวรรณาเห็นก็นิ่งอึ้งครับ หมอนั่นก็บ่นจอห์นที่เข้ามาขวาง แต่ทหารหนุ่มก็เดินผ่าน โดยไม่สนใจจะตอบโต้ เขาคืนกระเป๋าให้สาวสวย พร้อมกับส่งรอยยิ้มเท่ๆ อีกฝ่ายก็ตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มหวานกระชากใจ และกล่าวขอบคุณชายหนุ่ม ทั้งคู่ได้ทำความรู้จักกันครับ สวรรณายังได้ชวนจอห์นไปปาร์ตี้บาร์บีคิวกันต่อ จอห์นก็ลังเลอยู่แป๊บหนึ่ง ทำท่าเหมือนจะไม่ไปครับ เนื่องจากพ่อทำอาหารรอแล้ว จนหญิงสาวเอ่ยปากอีกครั้ง ว่าแค่ไปเอาเบียร์มากินก็ได้ ทำให้เขาตกลงในที่สุด และนี่คือจุดเริ่มต้น เรื่องราวความรักที่สวยงาม ที่จะเปลี่ยนชีวิตจอห์นไปตลอดกาลครับ แรนดี้ชวนจอห์นคุยเรื่องงาน จอห์นจึงเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นทหารหน่วยรบพิเศษ สังกัดกองทัพบกสหรัฐ แรนดี้ยังพยายามถามซอกแซกเรื่องอื่นครับ ทำให้จอห์นไม่ค่อยพอใจนัก สวรรณาเดินเข้ามาพอดี เธอขู่แรนดี้ด้วยการพูดเล่นแกมจริง ว่าอย่าล้อเล่นกับคนที่พร้อมฆ่านายได้ด้วยมือเปล่าดีกว่า แต่แรนดี้เนี่ยก็เหมือนไม่กลัวครับ แถมแสดงท่าทีว่าเข้ามาเลย จอห์นจึงทำหน้าเข้มใส่อีกฝ่าย จนแรนดี้รู้สึกไม่ปลอดภัยและเดินหนีออกมา สวรรณาขอโทษแทนเพื่อนที่พูดไม่ดี จอห์นก็ได้พูดขึ้นว่าแรนดี้เนี่ยเหมือนจะชอบคุณนะ สาวสวยก็บอกปัดว่าเธอไม่ใช่สเปคของแรนดี้หรอก จอห์นเลยได้โอกาสหยอด คุณก็เป็นสเปคของผู้ชายทุกคนนั่นแหละ แต่แล้วจู่ๆเด็กน้อยคนหนึ่งเนี่ยก็เข้ามากอดสวรรณาจากด้านหลัง ซึ่งชื่อว่าอลัน เขามาพร้อมกับทิม ผู้เป็นพ่อ หญิงสาวแนะนำให้จอห์นรู้จัก ทั้งคู่เป็นเพื่อนบ้านของเธอเอง ก่อนเด็กชายจะกลับบ้าน อลันก็ยิ้มแย้มทักทายจอห์น ทำให้สวรรณาแปลกใจครับ เพราะว่าปกติแล้วอลันเนี่ยไม่ชอบคุยกับคนแปลกหน้า นอกจากคนในครอบครัว และที่อลันสนิทกับเธอมากกว่าคนอื่นเพราะว่าเธอเห็นอลันตั้งแต่เด็ก จอห์นและสวรรณาเดินคุยกันสองคนจนถึงค่ำครับ ซึ่งเขามีเวลาสองอาทิตย์ก่อนจะกลับเข้ากองทัพ ทั้งคู่ดูพระจันทร์เต็มดวงด้วยกัน ชายหนุ่มขอนัดเธออีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ซึ่งหญิงสาวเนี่ยก็ตกลงทันที จอห์นตื่นเต้นจนเก็บอาการไม่อยู่ ทำให้เผลอเดินสะดุดก้อนหิน ระหว่างนั้นครับแรนดี้ยังคงแอบมองทั้งคู่อยู่ไกลๆ และไม่พอใจที่สวรรณาดูจะสนใจไอ้ทหารล่ำคนนี้มากกว่าตัวเอง ทิมขับรถเข้าเมืองเพื่อพาอลันไปกินไอติม ระหว่างทางเนี่ยเขารับจอห์นขึ้นรถมาด้วย จอห์นสังเกตเห็นในการร่าเริงของอลันที่ดูจะแตกต่างจากเด็กทั่วไปครับ แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเรื่องนี้ จอห์นถามถึงแม่ของอลัน ทิมจึงโกหกว่าเธอไปเที่ยวที่อื่นเลยไม่ได้มาด้วย ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเมียทิ้งเขากับลูกไปนานแล้วครับ แต่ทิมไม่กล้าบอกลูกชาย ซึ่งจอห์นก็จับได้ว่าทิมไม่ได้พูดความจริงเรื่องนี้ ก่อนจากทิมออกปากเตือนแกมขู่ เขาหวังว่าจอห์นเนี่ยจะไม่ทำให้สวรรณาเสียใจ ถ้าจอห์นทำเธอเจ็บเมื่อไหร่ เขาจะมาเล่นงานจอห์นด้วยตัวเอง และยังย้ำอีกว่าผมกับพ่อสวรรณาสนิทกัน ถ้าเป็นเขาก็คงพูดแบบนี้แหละ พระเอกก็รับปาก เมื่อจอห์นกลับถึงบ้าน ก็พบว่าพ่อของเขาเนี่ยยังคงทำกิจกรรมเดิมๆครับ เหมือนที่ชอบทำมาตลอดเป็นสิบปี นั่นคือการส่องเหรียญตราของสะสมที่ลุงแกรักมาก มันเป็นงานอดิเรกที่เหมือนจะเป็นงานหลักของท่านไปแล้ว เพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยไม่ชอบเข้าสังคมครับ และไม่ได้ทำงานอย่างอื่นนอกจากอยู่บ้าน ใช้เวลาทั้งวันไปกับสิ่งที่ตัวเองรัก ในวันถัดมาสวรรณาพาจอห์นมาที่ร้านอาหารโปรดของเธอ แต่จอห์นลังเลเสนอให้ลองร้านอื่นทว่าหญิงสาวยืนยันว่าเธอชอบที่นี่ทำให้จอห์นเนี่ยได้พบกับชายกลุ่มหนึ่ง ซึ่งดูไม่ชอบหน้าเขานัก แล้วก็ทักทายจอห์นแปลกๆ พูดทำนองว่านายไม่ควรมาที่นี่ เหมือนในอดีตพระเอกเคยสร้างเรื่องไว้ครับ จอห์นที่ไม่อยากมีปัญหารู้ว่าวันนี้มากับสาว จึงไม่ตอบโต้อะไร และรับปากคนกลุ่มนั้นว่าจะไม่มีเรื่องแน่สวรรณาอยากรู้ว่าชายคนนั้นหมายความว่ายังไง แต่จอห์นก็ไม่ยอมเล่ารายละเอียด เธอจึงชวนคุยเรื่องพ่อของเขา และบอกว่าอยากจะพบท่าน จอห์นตอบทันที พ่อผมเป็นคนเงียบขรึม ไม่ชอบคุยกับใครสักเท่าไหร่ แต่หลังจากทานอาหารเสร็จ เขาก็พาเธอมาหาพ่อที่บ้าน ชายหนุ่มแนะนำพ่อให้รู้จักหญิงสาว บรรยากาศดูเป็นกันเองเกินคาดครับ สวรรณาชวนคุยเรื่องเหรียญที่พ่อชอบ อีกฝ่ายก็เล่าว่าตัวเองเริ่มสะสมตามจอห์นแต่ว่าตอนนี้จอห์นเลิกสนใจมันไปแล้ว พ่อยังเล่าเรื่องราวของเหรียญที่น่าสนใจให้เธอฟังอีก ซึ่งทั้งคู่คุยเข้าขากันดีจนจอห์นแปลกใจครับ เขาไม่คิดว่าจะมีใครคุยกับพ่อรู้เรื่อง ชายหนุ่มขับรถไปส่งเธอกลับบ้าน ซึ่งหญิงสาวก็เตือนพระเอกว่าอย่าเคร่งกับพ่อตัวเองมากนัก เธอรู้สึกได้ว่าท่านรักเขามาก สวรรณาหอมแก้มลา จอห์นจึงได้โอกาสขอนัดกับเธออีกครั้ง และความรู้สึกดีๆ ก็เริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างทั้งสองครับ วันรุ่งขึ้นครับ จอห์นออกมาเล่นเซิร์ฟที่ชายหาด แล้วก็ได้เจอสวรรณาในตอนเย็น เธอกับเพื่อนๆเนี่ยกำลังสร้างที่พักให้กับครอบครัวที่สูญเสียบ้านจากเหตุพายุถล่ม จอห์นถึงกับอึ้ง สวรรณาไม่ใช่แค่สวย แถมยังจิตใจดีอีกด้วย เธอสละเวลาช่วงปิดเทอมมาทำงานช่วยเหลือคนอื่น ลึกๆชายหนุ่มเนี่ยก็เริ่มกลัวครับว่าเธอดีเกินไปสำหรับเขาในสายตาของจอห์นเธอสมบูรณ์แบบในทุกๆเรื่องเพราะว่าเธอเหล้าก็ไม่ดื่มและไม่สูบบุหรี่ด้วยเขาอดสงสัยไม่ได้ว่าเธอมีข้อเสียบ้างหรือเปล่าหญิงสาวก็ตอบทันทีว่ามีสิเดี๋ยวคุณจะได้เห็นเองพอฝนเริ่มตกพวกเขาเนี่ยก็หลบใต้ร่มสวรรณาสังเกตเห็นรอยแผลเป็นที่ตาของจอห์นชายหนุ่มจึงเล่าว่าเมื่อห้าปีก่อนเขาเมาหนักและมีเรื่องทะเลาะกับคนในผับเลยโดนแทงแต่โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากนักตอนนี้เขาไม่เป็นแบบนั้นแล้วตั้งแต่มาเป็นทหารเขาก็โหดน้อยลงทั้งคู่รู้สึกคุยถูกคอครับทั้งที่รู้จักกันได้ไม่นานและเมื่อสายตาคนทั้งสองสอดประสานจึงจบลงด้วยการจูบท่ามกลางบรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติก หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยก็ไปด้วยดีทั้งคู่อยู่ด้วยกันทุกวันแทบจะตัวติดกันพระเอกใช้เวลากับเธออย่างเต็มที่โดยก็มาช่วยสร้างบ้านที่สวรรณาทำอยู่ด้วยซึ่งหญิงสาวก็รู้สึกประทับใจนี่คือช่วงเวลาที่มีค่าของทั้งสองเพราะว่าหลังจากนี้สาวน้อยต้องกลับไปเรียนส่วนจอห์นเนี่ยต้องกลับเข้าประจำการเธอบอกว่าฉันคงคิดถึงคุณมากชายหนุ่มกอดหญิงสาวและปลอบว่าอีกสิบสองเดือนผมก็จะหมดหน้าที่ทหารแล้วจะกลับมาอยู่ที่นี่ถาวรสวรรณายังกังวลครับเพราะว่าในสิบสองเดือนเนี่ยอาจมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้เธอขอให้เขาสัญญาว่าจะกลับมาอย่างปลอดภัยอีกฝ่ายก็รับปากและบอกว่าอาจจะออกจากกองทัพก่อนที่เธอจะเรียนจบด้วยซ้ำสวรรณาเล่าเรื่องงานในอนาคตที่เธอตั้งใจไว้หลังจากได้คุยกับพ่อเขาทำให้เธออยากเรียนต่อด้านการดูแลเด็กพิเศษแล้วก็พูดถึงความลำบากของพ่อจอห์นในการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นเธอบอกว่าพ่อเขาเนี่ยมีอาการคล้ายกับอลันครับที่เป็นออทิสติกจากที่ไม่เคยทะเลาะกันเลยพอจอห์นได้ฟังเรื่องนี้ก็เริ่มไม่พอใจที่หญิงสาวพูดถึงพ่อเขาแบบนั้นชายหนุ่มแย้งว่าเขาอยู่กับพ่อมาทั้งชีวิตเขาจะดูไม่ออกได้ยังไงและไม่จำเป็นต้องให้เธอมาบอกว่าพ่อเขาปกติหรือไม่จอห์นหงุดหงิดไม่อยากพูดถึงอีกจึงรีบเดินหนีออกมาครับแต่ก็ดันเจอแรนดี้ที่เข้ามาเซ้าซี้ถามว่าเขามีปัญหาอะไรกับเธอไอ้หมอนี่มันก็น่ารำคาญไม่หยุดแถมเหมือนจะหาเรื่องนิดหน่อยครับจอห์นที่ควบคุมอารมณ์โมโหไม่ได้เขาเลยจับหัวมันทุ่มลงตันหน้าชายอีกคนที่พุ่งตัวมาทีมก็เข้าจากด้านหลังหวังจะห้ามจอห์นที่ไม่รู้ว่าใครเนี่ยจึงเผลอศอกใส่อีกฝ่ายไปอีกรายจอห์นมองหน้าสวรรณาเขาไม่พูดอะไรก่อนจะเดินหนีออกจากที่นั่นซึ่งสวรรณาเนี่ยก็รีบไปดูทิมและขอโทษแทนจอห์นด้วย วันรุ่งขึ้นครับจอห์นมาหาสวรรณาแต่เช้าเหมือนเขาเนี่ยจะได้สติแล้วแต่ทิมบอกว่าเธอไม่อยู่บ้านพระเอกขอโทษทิมสำหรับเรื่องเมื่อวานเขาไม่รู้ว่าเป็นทิมซึ่งทิมเนี่ยก็ไม่ได้โกรธครับแถมบอกว่าผมโง่เองที่เข้าชาร์จด้านหลังทหารกรีนเบเร่จอห์นขอยืมกระดาษจากทิมเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ฝากจดหมายให้สวรรณาชายหนุ่มกลับบ้านนั่งทานอาหารเช้ากับพ่อได้สักพักไม่นานสวรรณาก็ขับมาถึงที่นี่จอห์นรีบออกไปดูซึ่งหญิงสาวเนี่ยได้อ่านจดหมายแล้วเธอเข้าใจทุกอย่างและทั้งสองก็เข้ากอดกันจอห์นขอโทษสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นครับสวรรณาเนี่ยก็ขอโทษเช่นกันที่เธอพูดถึงพ่อเขาแบบนั้นและทั้งสองก็ได้คืนดีหญิงสาวมีจดหมายมาให้จอห์นด้วยแต่ขอให้เปิดอ่านหลังจากเธอไปซึ่งเนื้อความในจดหมายเนี่ยทำเอาเขาใจสั่นสวรรณาสารภาพแม้เพิ่งรู้จักกันแค่สองอาทิตย์แต่เธอก็รักเขามากแบบไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อนแต่ตอนนี้ต้องอยู่ห่างกันหนึ่งปีเธอขอให้เขาเล่าทุกอย่างให้เธอรู้และส่งจดหมายหรือว่าอีเมลมาก็ได้เพื่อให้รู้สึกว่ายังใกล้ชิดกันตลอดเวลา หลังกลับเข้าประจำการ จอห์นเขียนจดหมายถึงสวรรณาตามที่สัญญาไว้ และขอให้เธอเนี่ยอดทนเพราะว่าจดหมายของเขาอาจต้องใช้เวลานานกว่าจะถึงมือเธอ เนื่องจากเขาถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่กันดารไม่มีไปรษณีย์ท้องถิ่นไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่ถึงจะลำบาก จอห์นและสวรรณายังคงรักษาความสัมพันธ์กันผ่านจดหมายครับ บอกเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา สวรรณาเล่าว่าเธอมาที่ไร่ของครอบครัวช่วงวันหยุด และพาอลันมาด้วย เด็กคนนั้นชอบเล่นกับหมามากทำให้เธอได้ไอเดียใหม่ อยากเปิดค่ายฤดูร้อนสำหรับเด็กออทิสติก เพื่อให้เด็กกลุ่มนี้ได้สนุกสนานเหมือนกับเด็กคนอื่น ซึ่งจอห์นเนี่ยก็สนับสนุนเธอในเรื่องนี้ ชื่นชมว่าความฝันของหญิงสาวเป็นประโยชน์กับคนอื่น ส่วนด้านจอห์นเขาเล่าว่าถูกย้ายไปประจำการยังสถานที่ใหม่ แต่ในเวลาเห็นพระจันทร์เขาก็นึกถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่กับเธอ นอกจากนี้สวรรณายังแวะมาที่บ้านของจอห์นเพื่อช่วยดูแลพ่อเขา มีอยู่วันหนึ่งครับ เธอกับพ่อคุยกันเรื่องงานอดิเรกที่ท่านรัก และพ่อก็โชว์เหรียญชิ้นโปรดของเขาให้เธอดู มันคือเหรียญที่ผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ท่านบอกว่ามันมีค่า แต่ไม่ยอมเล่ารายละเอียดว่ามันพิเศษกว่าเหรียญอื่นยังไง สวรรณาสงสัยว่าเรื่องราวมันเป็นมาอย่างไร จึงขอให้จอห์นเล่าให้เธอฟังบ้าง จอห์นจึงเล่าผ่านจดหมายครับ เมื่อเขาอายุเจ็ดขวบเนี่ย เขาไปซื้อไอศครีม แล้วก็ได้เงินทอนมา แต่เห็นว่ามีเหรียญแปลกๆปนอยู่ พ่อเขาก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเช่นกัน พ่อจึงพาไปที่ร้านขายของเก่า ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่ามันคือเหรียญมีตำหนิ หัวเป็นนิกเกิลก็ให้เป็นเพนนี และเสนอซื้อในราคา ยี่สิบ ดอลลาร์ครับ แต่พ่อกลับรีบพาเขาออกจากร้าน พาจอห์นไปถามพ่อค้าอีกราย ซึ่งเจ้าใหม่เนี่ยให้ราคาถึง สี่พัน ดอลลาร์ แต่เจ้าของร้านก็แนะนำจากใจจริงครับ ว่าให้เก็บเหรียญนั้นไว้ แทนที่จะขาย ส่งต่อให้ลูกชายดีกว่า ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย เหรียญนั้นจะมีมูลค่าสูงขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่า พ่อหันมาถามจอห์นว่าต้องการเก็บเหรียญไว้ไหม ซึ่งเขาก็เห็นด้วย และเหรียญนี้เองครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการสะสมเหรียญของพ่อ เป็นกิจกรรมที่ทำให้จอห์นกับพ่อเนี่ยมีเรื่องที่ทำร่วมกันได้ พ่อเริ่มศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง จนถึงขั้นหมกมุ่น แต่พอเขาโตขึ้นเนี่ย จอห์นก็ไม่ได้สนใจอีก เขายอมรับว่าพอเข้าช่วงวัยรุ่น ก็คุยกับพ่อน้อยลง และบ่นท่านที่ใช้เงินหมดไปกับเหรียญ จนไม่ซื้ออย่างอื่นที่จำเป็น หลังจากนั้นพ่อก็ไม่คุยกับจอห์นอีกเลย ภาพตัดมาวันที่ สิบเอ็ด กันยาปี สองพันหนึ่ง ครับ ในตอนนั้นจอห์นใกล้จะปลดประจำการแล้ว เขาตื่นเต้นที่จะได้กลับบ้านและพบกับสวรรณาอีกครั้ง แต่โชคชะตาเนี่ยกลับมีเส้นทางอื่นให้เขาเลือก เมื่อเกิดเหตุการณ์ในวันวันหรือว่า สิบเอ็ด กันยากลุ่มผู้ก่อการร้ายตะวันออกกลางโจมตีสหรัฐอเมริกาครั้งใหญ่ครับ สถานการณ์ภายในประเทศอยู่ในภาวะฉุกเฉิน และกองทัพเนี่ยต้องการเพิ่มกำลังทหารจำนวนมาก เพื่อรักษาความปลอดภัย ทหารส่วนใหญ่ขออาสาขยายเวลาในการรับใช้ชาติต่อไป ส่วนจอห์นยังไม่สามารถตัดสินใจได้ หัวหน้าจึงให้โอกาสพวกเขาคิดเรื่องนี้ให้ดี โดยไม่บังคับแต่อย่างใด และอนุญาตให้พวกเขากลับบ้านได้หนึ่งวัน จอห์นมาถึงบ้านและได้พบกับสวรรณา พวกเขาดีใจมากที่ได้ใช้เวลาร่วมกันอีก แม้จะเป็นช่วงสั้นๆ เธอชวนชายหนุ่มไปพบครอบครัวเธอที่งานเลี้ยง สวรรณาอยากให้เขาพาพ่อไปด้วย ซึ่งทีแรกพ่อจอห์นเนี่ยก็ยินดี และเตรียมทำอาหารไปร่วมงาน แต่ทันทีที่พวกเขาออกจากบ้านเนี่ยชายแก่กลับเกิดอาการกังวล ตื่นตระหนก และพูดไม่หยุดว่าจอดรถ สุดท้ายพวกเขาก็จำต้องวนรถเพื่อกลับไปส่งพ่อก่อน สวรรณาปลอบใจชายหนุ่มว่าพ่อคุณได้พยายามแล้ว ที่บ้านของสวรรณาครับพ่อแม่เธอต้อนรับพระเอกอย่างเป็นมิตรจอห์นเห็นแรนดี้อยู่ในงานด้วยทำให้รู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่เพราะว่าเขาดูสนิทกับครอบครัวสวรรณาจนแฟนสาวบอกว่าแรนดี้เนี่ยอยู่ใกล้บ้านเธอแต่ถ้ารู้จักเขาจริงๆเขาก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นซึ่งแรนดี้เนี่ยก็เข้ามาทักทายพระเอกและพูดขอโทษจากใจจริงครับสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาจอห์นยังได้เจอทิมและอลันทิมบอกคนอื่นว่าภรรยาเขาไปพักผ่อนต่างประเทศเมื่ออยู่กันตามลำพังเนี่ยจอห์นจึงแนะให้ทีมบอกความจริงกับลูกชายว่าแม่จากไปนานแล้วเด็กจะได้ไม่ต้องรอแม่แบบที่จอห์นเคยเป็นในอดีตพ่อเขาเนี่ยก็เคยโกหกแบบนี้และเขาก็เฝ้ารอแม่กลับบ้านมาตลอดสิบห้าปีแต่ก็ไม่เคยได้เจอเลยจอห์นยังได้คุยกับพ่อสวาน่าเกี่ยวกับสงครามที่มีท่าทีว่าจะยืดเยื้อครับกองทัพเนี่ยคงขอให้ทหารกลับไปออกรบใหม่จอห์นตอบทันทีพวกเราเต็มใจรับใช้ชาติโดยไม่ต้องให้ใครร้องขอหรือว่าออกคำสั่งทำให้สวาน่าเพิ่งรู้ว่าจอห์นอยากกลับไปปฏิบัติหน้าที่ต่ออีกสองปีครับเธอโกรธที่เขาเลือกทำเช่นนั้นและไม่รอถามความเห็นเธอก่อนจอห์นตามง้อเขาอธิบายผมลำบากใจมากเพราะผมก็อยากอยู่ใกล้คุณแต่ผมก็อยากปกป้องประเทศด้วยตอนนี้จอห์นไม่รู้ครับว่าสิ่งที่ถูกต้องควรทำคืออะไรสวรรณาก็เข้าใจเขามากขึ้นและในที่สุดเธอก็ยอมรับการตัดสินใจของชายหนุ่มในคืนนั้นพวกเขาคุยกันว่าจะอดทนรอแม้ต้องห่างกันอีกเป็นเวลาสองปีทั้งคู่จึงได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่ด้วยกันจนถึงเช้าสวรรณาไปส่งจอห์นที่สนามบินซึ่งพ่อเขาก็มาส่งด้วยท่านอวยพรให้เขาโชคดีก่อนจากกันสวรรณาโอบกอดแฟนหนุ่มและขอให้เขาเนี่ยอย่าไปอยู่ในที่ที่เสี่ยงจอห์นรับปากและสัญญาเขาจะคิดถึงเธอคนเดียวระหว่างเราจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหลังจากนั้นทั้งคู่ยังส่งข้อความผ่านจดหมายถึงกันเหมือนเดิมครับจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้สวรรณาต้องตัดสินใจและเธอเลือกจะทิ้งจอห์นเธอหยุดเขียนจดหมายถึงเขาและชายหนุ่มเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่รอระหว่างนั้นเขานำจดหมายฉบับเก่ามาอ่านซ้ำๆรอคอยอย่างไร้ความหวังมานานถึงสองเดือนครับถึงได้รับจดหมายจากเธออีกครั้งแต่มันกลับทำให้เขาใจสลายเพราะว่าสวรรณาบอกว่าตัวเองเนี่ยมั่นกับผู้ชายคนอื่นแล้วจอห์นทั้งผิดหวังทั้งโกรธเขาเอาจดหมายที่เธอส่งมาทั้งหมดและทำการเผามันทิ้งเพื่อนสนิทเข้ามาปลอบใจแต่ตอนนี้เขาอยากอยู่คนเดียวไม่อยากพูดถึงอะไรทั้งนั้นจอห์นสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอและแม้ว่าสวรรณาจะไม่ได้เปิดเผยว่าชายคนนั้นเป็นใครเนี่ยแต่พระเอกก็สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นแรนดี้ไอ้หนุ่มไฮโซคนนั้นครับ ในเวลาต่อมาขณะที่กำลังออกลาดตระเวนจู่ๆเพื่อนทหารของเขาเนี่ยก็โดนลอบยิงจากศัตรูที่ซุ่มอยู่ด้านบนอาคารจอห์นยิงสวนกลับไล่ข้าศึกเขาดึงเพื่อนไปยังที่ปลอดภัยซึ่งถือว่าโชคดีมากเพราะว่ากระสุนเนี่ยโดนป้ายทหารจอห์นช่วยเพื่อนไว้ได้แต่แล้วตัวเขาเองเนี่ยกลับโชคร้ายโดนยิงจู่โจมจากระยะไกลสองนัดทำให้พระเอกได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งก็เป็นฉากเดียวกับตอนต้นเรื่องครับที่พระเอกนึกถึงอดีตในวัยเด็กกับเหรียญของเขานั่นเองก่อนหมดสติชายหนุ่มกังวลว่าอาจจะกลายเป็นคนที่โดนคัดทิ้งเหมือนเหรียญที่มีตำหนิ เมื่อจอห์นฟื้นขึ้นอีกครั้ง และพบว่าร่างกายเขายังแข็งแรงดี จอห์นจึงเสนอตัวที่จะเป็นทหารต่อ แม้ใกล้จะหมดวาระแล้ว และตั้งใจว่าจะเป็นทหารอาชีพเลยด้วยซ้ำเพราะว่าไม่อยากกลับบ้านครับ ไม่อยากเจอหน้าสวรรค์หน้าอีก ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ถูกส่งไปประจำการในสมรภูมิต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เวลาผ่านไปจนถึงปี สองพันเจ็ด ขณะนั้นจอห์นประจำการที่ฐานหน่วยรบพิเศษเมืองกาตาร์วันหนึ่ง หัวหน้าแจ้งข่าวร้ายให้เขากลับบ้านครับ เพราะว่าพ่อเขาอยู่ในอาการวิกฤต เมื่อจอห์นได้มาอยู่ต่อหน้าพ่อ หมออธิบายท่านยังมีสติ แต่ตอบโต้อะไรแทบไม่ได้ และไม่รู้ว่าเป็นมานานแค่ไหน ก่อนมีคนมาพบตัวพระเอกกลับมาเก็บของที่บ้าน แล้วก็พบว่าที่นั่นเนี่ยยังดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดี เขาหยิบเหรียญที่พ่อสะสมไว้ขึ้นมาดู แล้วก็ลงมือเขียนจดหมายถึงพ่อ จอห์นกลับไปที่โรงพยาบาลอีกที ครั้งนี้พ่อเขาถูกส่งตัวออกจากห้องผู้ป่วยฉุกเฉินแล้ว จอห์นยื่นจดหมายที่เขียนให้พ่อ มันคือข้อความที่บอกถึงความในใจของเขาครับ ที่มีต่อท่านเมื่อสองปีก่อน ชายหนุ่มอ่านให้พ่อฟัง ตอนที่เขาถูกยิง ภาพแรกที่เข้ามาในหัวของเขาเนี่ยก็คือเหรียญ สัญลักษณ์ความผูกพันระหว่างเขากับพ่อ พระเอกร้องไห้ขณะอ่านจดหมาย รู้สึกผิดที่ไม่ได้อยู่กับพ่อ ในเวลาที่พ่อต้องการเขา พ่อพยายามปลอบลูกชาย และยื่นมือไปหา แต่ชายชราเนี่ยก็แทบไม่เหลือเรี่ยวแรงแล้ว จอห์นจับมือพ่อเขาไว้แน่น เมื่อวาระสุดท้ายของพ่อมาถึง ตัดมาอีกที พ่อเขาก็จากไปแล้วครับ จอห์นนั่งนิ่งในโบสถ์คนเดียว เขานั่งอยู่แบบนั้น จนหลวงพ่อเนี่ยเข้ามาหา บอกว่าไม่ได้จะเร่ง แต่ว่าเราต้องใช้สถานที่อีก ฉากตัดมา จอห์นกลับไปเล่นเซิร์ฟบอร์ดอีกครั้ง โดยความรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยว เหมือนไม่เหลือใครในชีวิตอีกต่อไป กระทั่งวันหนึ่ง ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจไปที่ไร่ของสวรรณาครับ ทั้งสองได้พบกันในรอบหลายปี และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเนี่ย เธอก็ยังสวยในสายตาของจอห์นเหมือนเดิม เขาเล่าว่าพ่อเขาป่วย เลยได้กลับมาเยี่ยม และท่านก็จากไปแล้ว หญิงสาวได้ฟังก็ตกใจมาก เธอเสียใจด้วยจริงๆ จอห์นถามถึงความฝันของเธอที่จะเปิดค่ายฤดูร้อน เธอบอกว่าเธอทำได้แค่ปีเดียวครับ แล้วก็ต้องเลิก เพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงมาก สวรรณาดีใจที่เขารอดชีวิตกลับมาได้ และถามว่ามีครอบครัวหรือยัง จอห์นบอกไปตามตรงว่ายัง ระหว่างที่เธอไปคุยโทรศัพท์ เขาเห็นรูปถ่ายในบ้าน ปรากฏว่าผู้ชายใหม่ของเธอเนี่ยกลับกลายเป็นทิมครับ เพื่อนบ้านที่เป็นพ่อของอลันนั่นเอง พระเอกบอกเธอ ผมคิดว่าเป็นแรนดี้ซะอีก หญิงสาวก็อธิบาย ทิมเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองขั้นที่สี่ เธอจึงยอมสละมั่นกับทิม เพื่อรับผิดชอบดูแลทิมแล้วก็อลันด้วย สวรรณาพาจอห์นมาพบทั้งสองที่โรงพยาบาล เมื่อได้อยู่กันตามลำพังกับทิมเนี่ย ทิมก็ขอโทษจอห์นที่แย่งเธอมาครับ และเผยว่าตัวเองเนี่ยรักสวรรณาและอยากมั่นใจว่าอลันจะมีคนดูแลตลอดไป แต่ถึงอย่างนั้นตลอดเวลาที่ทิมอยู่กับสวรรณาเขารู้มาตลอดว่าเธอยังรักจอห์นอยู่ สายตาที่เธอมองเขา มันไม่เหมือนกับที่มองจอห์น ทิมจึงอยากให้รู้ไว้ จอห์นเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่สวรรณาเลือก เพราะว่าเธอเป็นคนจิตใจดีที่มักคิดถึงคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ เขาขับรถมาส่งเธอที่บ้าน หญิงสาวยังเล่าว่าเธออยากพาทิมกลับมารักษาตัวที่บ้าน มีบริษัทแห่งหนึ่งในเท็กซัสที่มียาตัวทดลอง เธอต้องการให้ทีมเนี่ยได้รับการรักษาด้วยยาตัวนี้ แต่ราคามันแพงเกินไป และบริษัทประกันไม่ยอมจ่าย เมื่อปีที่แล้ว พ่อแม่เธอขายบ้านริมชายหาด เพื่อหาทุนช่วยในการรักษาทิม และเธอก็ใช้มันไปหมดแล้วด้วย สวรรณาชวนเขาทานอาหารเย็นด้วยกัน ระหว่างนั้นจอห์นสังเกตเห็นเธอดื่มเหล้าเขาเลยทักขึ้นมา เพราะว่าจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเธอไม่ดื่มครับ สวรรณาก็ตอบว่าเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว จอห์นถามถึงเรื่องที่เขาค้างคาใจ โดยได้ถามตามตรงทำไมไม่โทรหาผม เพื่อบอกเหตุผลที่คุณตัดสินใจแบบนี้ ซึ่งเพราะว่าถ้าโทรมาเนี่ยพระเอกอาจจะทำให้เธอเปลี่ยนใจได้ครับ แต่หญิงสาวก็ตอบแค่ว่าทำไม่ได้ จอห์นไม่เข้าใจ ทั้งสองเริ่มมีปากเสียงเล็กน้อย สวรรณาก็เริ่มร้องไห้ ก่อนที่จะเผยว่าเธอไม่สามารถทำใจได้ เพราะถ้าหากได้ยินเสียงของจอห์นเนี่ยเธออาจจะเปลี่ยนใจ และก็รู้สึกแย่เช่นกัน ที่ไม่มีจอห์นในชีวิต แต่ว่าทิมก็ป่วยหนัก และต้องการให้เธอช่วยดูแลอลัน เธอไม่รู้ต้องทำยังไง จอห์นได้ฟังจึงคว้าตัวหญิงสาวมากอดไว้ รับรู้ว่าเธอคงทุกข์ใจมาก สวรรณาเผยต่อ เธอยังเก็บจดหมายของเขาไว้ทุกฉบับ รวมถึงฉบับแรก ในวันที่ทั้งคู่เพิ่งทะเลาะกัน ตอนที่จอห์นไปหาที่บ้านแล้วไม่เจอเธอ จึงฝากข้อความไว้กับทิม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจอห์นเขียนแค่ว่าผมรักคุณครับ ทั้งคู่กลับมาคุยเล่น และหัวเราะด้วยกันอีกครั้ง รับรู้ถึงความรู้สึกบางอย่างที่เริ่มก่อตัว แต่จอห์นก็ไม่อยากทำผิด เขาห้ามใจตัวเองไว้ ก่อนจากสวรรณาก็พูดว่าแล้วเจอกันนะ จอห์นนิ่งไม่ตอบ หญิงสาวพูดต่อ ตอบสิจอห์นว่าแล้วเจอกันอีก สุดท้ายพระเอกก็เอ่ยปาก แต่เป็นคำว่าลาก่อน สวรรณาร้องไห้อย่างหนัก เมื่อเห็นชายที่เธอรักเดินจากไป และไม่รู้จะมีโอกาสได้เจอเขาอีกหรือไม่ จอห์นเองเนี่ยก็เสียใจครับที่เรื่องทุกอย่างมันกลายเป็นแบบนี้ วันรุ่งขึ้นครับ จอห์นไปที่ร้านขายของเก่า ที่พ่อเคยพาไปสมัยเด็ก เขาขายเหรียญทั้งหมดที่มีในบ้าน โดยเก็บหนึ่งเหรียญนั้นไว้เป็นตัวแทนพ่อ ซึ่งก็คือเหรียญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่เป็นเหรียญโปรดของพ่อนั่นเอง และบริจาคเงินที่ได้ทั้งหมดเนี่ยให้ทิม เพื่อให้เขาใช้ในการรักษาโรคมะเร็ง ขณะนั้นจอห์นอยู่ระหว่างปฏิบัติภารกิจ เขาได้รับจดหมายจากสวรรณาซึ่งเธอก็เล่าว่าตอนนี้ได้รับเงินบริจาคจำนวนมาก เพียงพอที่จะรักษาทิม ซึ่งผู้บริจาคเนี่ยไม่เปิดเผยชื่อครับ ทิมกลับมารักษาตัวที่บ้าน และมีชีวิตอยู่ต่อได้เพียงสองเดือน ในตอนนี้เธอไม่รู้ว่าจอห์นอยู่ที่ส่วนไหนของโลก แต่เธอก็มีความหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้พบเขาอีกครั้ง หลังจากเสร็จสิ้นวาระทหาร จอห์นกลับมาใช้ชีวิตที่เมืองบ้านเกิด ระหว่างที่เดินอยู่ทั้งสองเนี่ยก็ได้บังเอิญเจอกันอีกครั้งครับ ที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง สวรรณาเป็นฝ่ายยิ้มให้เขาก่อน ชายหนุ่มก็ยิ้มตอบ ทั้งคู่วิ่งเข้าสวมกอดกันอย่างอบอุ่น และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงตรงนี้ นี่คือ Dear John สองพันสิบ รักจากใจจอห์น ทำคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ หกจุดสาม เต็ม สิบ คะแนนครับ ส่วนวัตเทนเนี่ยนักวิจารณ์ให้ไว้ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฝั่งคนดู ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครชอบแนวนี้ก็กดบวกหนึ่งมาได้ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Apple ที วี และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ